เฮีย เฮีย
คุณทักษิณครับ เชิญไปโรงพักกับเราเดี๋ยวนี้เลยครับ
ข้อหาอะไรครับ
เจตนาฆ่า
ฆ่าใครเหรอครับ
ปลัดสันติ นายน่ะซวยแล้วรู้ไหม ปลัดน่ะเขามีปืนที่จดทะเบียนเป็นชื่อของนาย รู้ไหม
ปืนของนายก็จริงแต่นายไม่ได้ยิงมาใจแหละเป็นคนยิงมันเอง
หยุด ไปเรียกปลัดมันได้ยังไง
ทำไมจะเรียกมัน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 
เรียกไม่ได้ หยุด
อาจารย์
ถ้าไม่หยุดเดี๋ยวจับติดคุก
ข้อหาอะไร
เถียงเจ้าพนักงาน ยิงก็จนปากตายยังจะมีหน้าพูดอย่างนี้อีก
ขอโทษนะคะ ฉันจะมาประกันตัวคุณนักสิทธิ์ค่ะ
ไม่ต้องประกันตัวผมหรอกครับ นอนในห้องขังแค่คืนสองคืนคงไม่เป็นไรหรอก
แน่นะคะ
แน่สิครับ
ก็ได้ค่ะ ฉันจะไปที่โรงพยาบาลนะคะ จะไปหาข้อมูลเกี่ยวกับปลัดสันติค่ะ
ดูแลตัวเองด้วยนะครับ
ค่ะ
นายหญิงจะเอายังไง
ก็กำลังคิดอยู่ แต่ว่ามาจาแน่ใจนะว่ายิงไม่ถูกในข่าวเขาลงว่า ถูกยิงสาหัสเลยนะ
แน่ใจนายหญิงแค่ถักๆแผลนิดเดียวเอง
เลวจริงๆหลอกคนทั้งเมืองว่าตัวเองเจ็บนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเองไม่ได้เจ็บอะไรตรงไหนเลย แบบนี้เราต้องเปิดโปงมัน
ใช่ มาใจยังมีเรื่องชั่วของมันอีกนะนายหญิง อันนั้นเลวสุดเลย
ยังมีอีกเหรอมาจา
มี
ขอโทษนะคะ
มีอะไรคะ
พอดีว่าดิฉันอยากจะมาเยี่ยมปลัดสันตินะคะเขาถูกยิงแล้วก็ มารักษาที่นี่ด้วยใช่ไหมคะ
คุณจะมาหาปลัดสันติทำไมเหรอคะ
ดิฉันได้ยินว่าเขาถูกยิงบาดเจ็บสาหัสนะคะ ดิฉันก็เลยอยากจะมาเยี่ยม
ขอโทษนะคะ คุณเป็นอะไรกับเขาคะ
เป็นนักข่าวค่ะ
เป็นนักข่าว พี่พาคะ เดี๋ยวหนูไปดูคนไข้ก่อนนะคะ ขอตัวก่อนนะคะ
เอายังไงดีนายหญิง
ไม่เป็นไร งั้น เรากลับก่อนก็แล้วกัน
คุณคะคุณ คุณคะเดี๋ยวก่อนค่ะคุณ เออใช่ค่ะคุณปลัดสันติเขามารักษาที่นี่จริงๆ ฉันน่ะไม่อยากจะเห็นคนชั่วลอยนวลเลยนะคะ ฉันเป็นพยานให้ก็ได้นะ
ถ้ามันต้องล้มทุกครั้งฉันก็จะยืน ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ